ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้ว สุดาพรมันยังไม่นอนนะดูมันทำอะไรดูนะเดี๋ยวแป๊บ ดูเที่ยงคืนมันอยู่ในห้องน้ำดูนะเห็นไหมดูนะ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูมันทำอะไร
อืม โอ้ย
เที่ยงคืนทำอะไร
ตื่นมาทำอะไรเนี่ย
เที่ยงคืนเหรอ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
เปิด เปิดไปเจอคลิปทำผม แล้วก็เลยมาลองทำตามดูว่ามันทำได้ไหม หนูทำได้แบบฟ้าดูดิ
มันคาใจอ่ะเหรอ
เออ คราวที่แล้วก็ตีสาม คราวที่แล้วก็ไม่เห็นคลิปตื่น
โอ้โห เที่ยงคืน
เห็นคลิปตอนตีสามแล้วก็ลุกขึ้นมาทำ อยากรู้ว่ามันทำได้ไหม นี่ทำได้อยู่เฮ้ยทำได้จริงดูดิเนี่ยได้แล้วค่ะหนึ่ง
นอนเถอะไปนอนแล้ว